สวัสดีค่ะ วันนี้เอาข่าวความคืบหน้าของการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้มาฝากค่ะ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีพิธีเชื่อมต่อสะพานรถไฟช่วงสุดท้าย ก็คือข้ามแม่น้ำแม่กลอง สะพานรถไฟแบบขึงแห่งแรกของประเทศไทยเราค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมไปถึงหัวหิน การก่อสร้างสะพานรถไฟแบบขึงข้ามแม่น้ำแม่กลอง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมไปถึงหัวหิน เป็นสัญญาที่1นะคะ ช่วงนครปฐมไปถึงหนองปลาไหล โดยได้มีการก่อสร้างสะพานรถไฟคู่ขนานกับสะพานรถไฟเดิมก็คือสะพานรถไฟจุฬาลงกรณ์เพื่อรองรับการให้บริการรถไฟทางคู่สายใต้ พร้อมกับออกแบบด้วยเทคนิคทางวิศวกรรมพิเศษให้โครงสร้างสะพานรถไฟใช้คานขึงที่มีตอม่ออยู่บนฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่ง แทนรูปแบบเดิมที่มีตอม่อกลางแม่น้ำค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะที่จะมีการก่อสร้างสะพานรถไฟดังกล่าวเนี่ยการรถไฟก็ได้ทำการสำรวจพื้นที่ก็พบว่ามีวัตถุระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่2ขนาด 1,000 ปอนด์จำนวน 7 ลูกจมอยู่ในแม่น้ำแม่กลองบริเวณใต้สะพานรถไฟจุฬาลงกรณ์ค่ะ ซึ่งตรงกับแนวเขตการก่อสร้างสะพานรถไฟ หากจะก่อสร้างสะพานในรูปแบบเดิมจำเป็นต้องมีการเคลื่อนย้ายวัตถุระเบิดออกจากพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายค่ะ การรถไฟนะคะจึงให้ผู้รับเหมาปรับเปลี่ยนรูปแบบการก่อสร้างสะพานรถไฟใหม่ ไม่ให้เกิดความเสี่ยงจากวัตถุระเบิด จึงเป็นที่มาของรูปแบบการก่อสร้างสะพานรถไฟแบบขึงหรือ Extra Drost Bridge นะคะที่เรียกสั้นๆว่าสะพานขึง ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการขอพระราชทานชื่อสะพานค่ะ สะพานขึงมีความยาวทั้งสิ้น 340 เมตร แบ่งเป็นช่วง 3 สะพาน โดยช่วงสะพานที่ข้ามแม่น้ำแม่กลอง เป็นช่วงที่มีความยาวมากที่สุดก็คือ 160 เมตร มีความสูง 16 เมตร การออกแบบโครงสร้างสะพานจะเป็นแบบผสมคานคอนกรีตสมดุล ซึ่งเป็นรูปแบบสะพานที่มีการใช้สายเคเบิลร้อยเข้ากับเสาหลักโดยตรง ด้วยเทคนิคทางวิศวกรรมเพื่อขึงช่วยรับน้ำหนักทำให้ลดจำนวนตอม่อที่รองรับน้ำหนักลงได้ ถือได้ว่าเป็นสะพานรถไฟที่ใช้คานขึงแห่งแรกที่ก่อสร้างขึ้นในประเทศไทย และหลังจากเชื่อมต่อสะพานช่วงสุดท้ายบรรจบสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินงานก่อสร้างด้านโยธาเป็นลำดับถัดไป นอกจากจะเป็นสะพานรถไฟแบบคานขึงแห่งแรกของประเทศไทยแล้วนะคะ สะพานแห่งนี้ยังสร้างคู่ขนานกับสะพานรถไฟจุฬาลงกรณ์ซึ่งนับว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มายาวนานตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่โปรดให้มีกิจการรถไฟสายใต้ และก็ได้ก่อสร้างทางรถไฟเชื่อมจากสถานีรถไฟบางกอกน้อยไปถึงสถานีรถไฟเพชรบุรี จึงโปรดให้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองสำหรับรถไฟ พร้อมพระราชทานนามว่าสะพานจุฬาลงกรณ์ขนานกับสะพานธนรัตน์ที่เป็นสะพานสำหรับรถยนต์ช่วงใจกลางเมืองราชบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2444 ค่ะ สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้จากนครปฐมไปถึงชุมพร คาดว่าจะแล้วเสร็จตลอดเส้นทาง และเปิดให้บริการในปี 2566 ค่ะ เป็นอีกความคืบหน้าที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ